สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อสักครู่แม่ค้าเพิ่งเอาผีเสื้อมาส่งนะคะ Oxalis เนาะ ผีเสื้อใบสีม่วงๆนะคะ ดอกขาวๆเนาะ เนี่ยค่ะ เราซื้อ เอ่อ ก่อนอื่นต้องขอบอกนะคะว่าแถวบ้านเราหาซื้อยากเนาะ เราก็เลยไปเจอแม่ค้าเขาโพสต์ขาย ตอนแรกจะให้เขาส่งไปรษณีย์ ทีนี้แม่ค้าบอกบ้านอยู่ใกล้กันเดี๋ยวมาส่ง เขาก็เลยมาส่งให้ เดี๋ยวเรามาทำการลง กระถางนะคะด้วย หัวแบบนี้เนาะ แล้วก็ช่วงนี้ฝน ที่ออสเตรเลียฝนจะตกด้วยค่ะ มันก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะปลูก ขอเจ้าผีเสื้อนี้เนาะนะคะ อ่าขอแจ้งราคานะ อันนี้เขาขายสองหัวห้าเหรียญเนาะ ทีนี้โอนเงินให้เขาค่าส่งด้วยเป็นแปดเหรียญ แปดจุดห้า นะคะ เขาก็เลยให้สองหัวหน่อยๆมา ถือว่าคุ้มนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบางคนขายกระถางใหญ่ก็ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ แล้วแต่นะคะ แล้วก็หาซื้อยากจริงค่ะ แถวบ้านเรา โอเค ตามไปดูวิธีปลูกเลยจ้า เราก็จะใช้กระถางกลมแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะแพร่พันธุ์ ค่อนข้างเยอะเนาะ แต่เราใช้ดินถุงแบบพรีเมียมเลยนะคะ ที่พอผสมสารอาหารไว้แล้วเนาะ และเราก็ใช้เพอร์ไลท์นะคะเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ดินนี้เราก็จะใช้ปลูก บอนสีด้วยนะ เพราะว่าสั่งมาแล้วเนาะ อาทิตย์หน้าก็จะทยอย นำมาส่งที่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเค หลังจากที่คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ว เราก็ตักใส่กระถางได้เลยจ้า อันนี้เราจะไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะว่าดินถุงของเราเป็นเกรดดี เขาผสม ปุ๋ยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่ซื้อดินมาหลายกระสอบ จนเจอว่าดินชนิดนี้ดีมากเลยค่ะ เขาจะมี เหมือน แกบเผาผสมกับดินวัสดุ ที่ย่อยสลายนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ ถือว่าดีอะค่ะเพื่อนๆ สามารถปลูกได้หลายอเนกประสงค์เลยเนาะ ไม่ว่าจะนำมาปลูกบอนสีเอ่ย ดอกไม้ชนิดอื่นๆเอ่ยก็ตามนะคะ แต่โคโรคาเซียเราจะไม่ใช้นะคะเพื่อนๆ เราจะใช้ ดินเหนียวแทนเนาะ โคโรคาเซีย เพราะว่าเราชอบเอาไปใส่น้ำ เนื่องจากหัวลักษณะนี้ค่ะเพื่อนๆ เราสามารถแบ่ง เด็ด เดี๋ยวนะ ขอเด็ดก่อน เด็ดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะสามารถแตกออกมาเนี่ยค่ะ แบ่งมาได้นะคะ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์เนาะ อ่ะ อันนี้เราแบ่งสามแล้วกันนะคะ ไม่อยากจะแบ่งเยอะ จากสามเป็นหก ก็เล็กก็ใหญ่ก็ค่อยว่ากันไปเนาะ อ่ะ เสียบเลยค่ะ ลงดินนะคะเพื่อนๆ ทำการลงดินวางแผนด้วยนะว่าควรเอาตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนเนาะ หกใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะเพื่อนๆค่ะ รอบๆเป็นห้าก่อนเนาะ แล้วก็อันตรงกลางเป็นหกค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาวางไว้ใต้สแลนหรือใต้ร่มไม้ชายคาเนาะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่ากี่วันเขาจะงอกนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะ ได้เวลาของรีวิวของ Oxalis ที่เราซื้อมาแล้วนะคะ อันนี้เขาเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆที่เราซื้อมาจำได้ไหมคะ ตรงต้นคลิปเนาะ เนี่ยค่ะ ตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกา ก็เกือบเดือนนะคะเขาถึงขึ้นเนาะ ต้องให้เขามีรากมีอะไร แล้วก็เขาแทงขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เนี่ยแหละค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ สำหรับการวิธีการปลูกต้นเจ้าผีเสื้อนะคะ Oxalis นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ